พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธา มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียร
ท่านสาธุชนกำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็เป็นวันพระวันธรรมสวนะ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมแปดค่ำเดือนสาม เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า นาติเวลังปภาสยะ นะทุนหีสัพพทาสิยา อวิคินนัง มิตังวาจัง ปัตเตกาเลอุทีริเย แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ไม่ควรพูดจนเกินกาล ไม่ควรนิ่งเสมอไป เมื่อถึงเวลา ก็ควรพูดพอประมาณ ไม่ฟั่นเฟือ กุตกนิกายชาดกมหาวรรค การพูดนั้นเป็นหัวใจสำคัญในการติดต่อสื่อสาร ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ ที่อาศัยอยู่บนพื้นโลกนี้ จะต้องอาศัยภาษาเป็นการสื่อสาร คือการพูดการสื่อสารนั่นเอง มนุษย์ที่เกิดมาพูดกันได้ทุกคน ถ้าร่างกายไม่มีความผิดปกติ ทุกคนก็พูดกันได้ แต่ว่าการพูดได้กับการพูดเป็นและพูดถูกกาลเทศะนั้นต่างกัน พูดได้หมายถึงพูดอะไรก็ได้ ที่สื่อสารสื่อความหมายให้คนอื่นรู้เรื่อง หรือบางครั้งไม่รู้เรื่องก็ได้ เพียงแค่ได้ยิน แต่การพูดเป็นนั้นจะต้องพูด หรือสื่อความหมายของภาษา ให้คนอื่นรู้เรื่อง และถูกกาลเทศะอีกด้วย การพูดที่ดีนั้นจะต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่าง เช่นเมื่อได้รับเชิญให้พูดในโอกาสต่างๆภายในเวลาสิบนาที จะต้องพูดให้ครบตามเวลาที่กำหนด หรือต่ำกว่านั้นก็ได้เล็กน้อย แต่อย่าให้เกินเวลาที่กำหนดไว้ หรือว่าถ้าจะเกินไปบ้างก็ไม่มาก นิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ถ้าหากว่าเกินไปมาก ก็เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้เกินความพอดี เมื่อถึงเวลาที่จะต้องพูดในการให้เหตุผลต่างๆก็ควรพูดบ้างพอประมาณ ไม่ใช่เขาถามหรือว่า มีคนมาสนทนาแล้วนิ่งใบ้ ไม่ยอมพูดอะไรอย่างนั้นก็ไม่ดี แต่จะต้องพูดด้วยวาจาที่ ประกอบพร้อมด้วยองค์ห้า เป็นวาจาที่งดงามถูกต้อง พูดถูกเวลาหรือกาลเทศะ พูดคำจริง พูดคำอ่อนหวานสมานสามัคคี พูดสิ่งที่มีประโยชน์ พูดด้วยจิตที่เมตตาก็คือตั้งเมตตาจิตพูด เอาละท่านผู้ฟัง วันนี้นี่ความจริงแล้วอาตมาก็ยังอยู่ที่กรุงเทพนะ แต่ก็ได้ บันทึกเสียงเอาไว้ก่อน เพราะว่าได้มีกำหนดการ เดินทางมา รับพระราชทาน เสาเสมาธรรมจักร เสาเสมาธรรมจักรก็ได้พูดเกริ่นไปแล้วเมื่อวันพระที่แล้วว่า เป็น ก็เรียกว่าสัญลักษณ์ของผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ซึ่ง สมเด็จพระเทพ พระราชราชสุดา หรือว่าเจ้าฟ้าหญิง ของเราท่านก็ได้ พระราชทาน ติดต่อมาหลายปีแล้ว ซึ่งปีนี้นี่ ก็ รวบสองปีระหว่างปีหกสามกับปีสองห้าหกสี่ ก็จัดขึ้นที่ วัดปทุมวนาราม อาตมาก็กำหนดเดินทางกลับ วันนี้ตอน เย็นๆค่ำๆ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญขอบคุณญาติโยมด้วย ที่มีส่วนในการ สนับสนุน ให้ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ก็สนับสนุนกันมายาวนาน โดยเฉพาะญาติโยม ที่อยู่แค่วัดบ้านสวน บางคนก็อยู่ไกลๆแต่ก็ ให้การสนับสนุน ตั้งโดยตรงและโดยอ้อม <laughs> ตั้งโดยตรงและโดยอ้อม เมื่อวานนี้โดยตรง ไล่ฐานก็ ช่วยติดปีกติดห้างให้บินได้ <laughs> ก็คือการเครื่องบินการรถ การอาหารระหว่างทาง ก็มีไล่ฐานด้วยกันนะ อย่างเช่นโยมสุพรานีกรบเป็ดพง โยม ปลัดตันปลัดวิเชียนอาจารย์ปัจจรินชุมทอง คุณโยมไว้ โยมสาคร ธัญพรวิสุทธนาวิทย์ คุณโยมจิมโยมมนเทียนเดสุข โยมนงศรีสุด โยมนงศรีสุดนี่เป็น โลกของคุณแม่มุ่นศรีสุด มาวัดวันพระเป็นประจำแล้ว แม่แปลกบัวดวงนี่มานอกจากว่า ช่วยการเดินทางแล้วก็ วันพระก็ไม่ก่อยคาด มาเช้ามั่งเพลมั่ง แล้วมีของ มาทำบุญเป็นประจำ โยมจูจุตามาทองมีเลือ โยมจิตโยมตุ้มบ้านน้องฝาผ้า คุณตาเลือนนี่หม้อเลือนนี่บีบแข็งนวดแข็ง ล่าสุดนี่เรียกว่ามีกาตาไปพบกาตาโบราณนะสามารถที่จะ ทำงานในการบีบนวดได้ดีขึ้น <laughs> ตาเลือนขี่รถทิพย์ทุกวัน วัวรุงรุงวัวเช้าตีเซ่ว่าว่านี่ โยมเลือนแก ยกขึ้นขี่รถทิพย์ไปร้านน้ำชานะ <laughs> ขยัน ทำหน้ากัน หน้าเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ คุณครูพร โยมอรุณบ้านน้องกว่าผ้าเหมือนกัน ครูชุยนี่อยู่วัวนอนวัด โยมถนอมดวงจิต ลูกสาวของ ยายทอง รอยเสปีแต่เป็นยายทองข้าวยำ ก็ อนุโมทนาการเดินทางมา โยมจุบแจงร้านกาข้างวัด แล้วก็โยมสราวัดดีฤทธิรงค์ โย เรียกว่าติดติดเนื้อของวัด เป็นร้านค้าร้านขายของชำ คุณแม่เครือนพันนายั่งใหญ่เครือนบานไส้คำ รอยธรรมตรีระลึกดำช่วย นี่ ล้าน น้องแก๊ปเป็นทหารอยู่กรุงเทพก็จะมาบวชใน ตอนต้นเดือนเดือนหน้าเดือนมีนานี่ ครูชัญญาชูยก นี่ก็มาวัดวันพระไม่ค่อยคาดนะ ถ้าไม่ธุระจำเป็นจริงๆก็ไม่ค่อยคาด มาจากปากคลอง คุณโยมสมบูรณ์ดำรงพิพัฒน์อ๋อนี่มาไกลมาจากฐานพ่อนคร โยมแปงสุภวรรณสุขช่วย แม่ครัว <laughs> แม่ครัวของวัดบ้านสวนเหนื่อยมากถ้าเกิดเขา มีงานมีการก็ต้องช่วย ทำจัดในครัวหลายๆอย่างรับผิดชอบ โยมปรีชาจันทอง นี่อยู่น้องกว่าผ้า อาจารย์สุทัศน์พองสุวรรณ อาจารย์สุทัศน์พองสุวรรณนี่เรียกว่าไม่ตุ่มกันเลย <laughs> แต่ว่าสาบเก้าบุญเก้ากุศลนี่ท่านจะ รวมบุญเป็นประจำเลย นี่ก็ต้องก็ขอบคุณท่าน ดีมาก อาจารย์กนงกาลวง อาจารย์กนงกาลวง ปักลังในสุขภาพก็ เข้าสู่วัยชราแต่อาจารย์กนงนี่ถ้ามีงานมีการท่านก็ เรียกว่าช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะคน บ้านสวนนี่ อาจารย์กนงถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญเลยแหละ ไม่ว่าช่วงปัจฉิมวัยท่านก็ยังทำหน้าที่อย่างดี นี่ท่านก็ สนับสนุน โยมวิไลพูนสมบัติ โยมวิไลพูนสมบัติ ก็คนนี้ก็สำคัญเหมือนกัน กับวัดบ้านสวน วัดใกล้เคียงเหมือนกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเขาอดอนซาลาภูเขาทอง โยมวิไล ก็มีโอกาสทำบุญแต่วัดบ้านสวนนี่มาก็เพื่อน <laughs> ไม่จับ ปันพื้นตีมาวัดบ้านสวนมากหรือว่า บรรพบุรุษอยู่วัดบ้านสวนนี่นะ นะแต่ว่าไม่ถุมโดยเฉพาะถ้า มีงานที่วัดบ้านสวนโยมวิไลก็มาช่วยเหลือ หลักๆนี่ โยมจะตามมาช่วยเหลืออะไรมั่ง อาตมาที่บอกบุญประจำก็คือว่า โอเลี้ยง <laughs> โยมวิไลโยมซาโกน โยมกัญญานี่ทีมงานก็โยมจิม ทำโอเลี้ยงถวายปลา แจกญาติโยมผู้มารวมบุญรวมกุศลเป็นประจำเลยทุกเทศกาล ต่อกฐินทอดผ้าป่างานประจำปีไร นี่พอถึงพูดถึงงานบัตรวันสวนนี่บอกลงหน้าก็ได้ท่านผู้ฟัง ว่างนึกออก สิบมีนาคม เนี่ยสิบเดือนหน้านี่วันที่สิบเดือนหน้าก็จะล่องซุ้มประตูวัดบานสวน นะ ญาติโยมท่านไหนได้ยินแล้วก็ มารวมอนุโมทนากันได้นะเพราะว่าสร้างแล้วนี่อยู่ไป หลายร้อยปีแล้ว นะ ไม่รับถึงพันปีไหม แต่ว่าเราท่านทั้งหลายนี่คงจะ ไปกันหมดก่อน ว่า ซุ้มประตูจะปัง <laughs> เพราะฉะนั้นกล้องไม้นี่ได้มาต้องฉลอง ไม่ใช่ได้มาเลยสร้างสำเร็จ เป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของ ชุมชนชาวบ้านสวนของชาว ควนขนุนของคนพัทลุง สวยงามมากนะ หลายท่านก็คงเห็นแล้วขับรถผ่านไปเลยน้อยหรือจากเลยน้อยขึ้นไปกว่านู้นก็คงจะเห็น ยอดยอดทองสวยงาม นะสิบมีนา มา อนุโมทนาบุญกันได้ท่านผู้ฟัง ต่อไปโยมชะแลมมาคงโยมจะแลมลุงแลมตาแลมนาแลมปีแลม <laughs> น้องแลมมันก็แต่ต้นมาเรียกลุงแลม กว้าวปลาเครืองชาวปลาเครือง อยู่กูวัดมาหลายปีแล้ว ท่านก็อนุโมทนาบุญมาเหมือนกัน ก็ต้องการ ฟ้าทลายโจรนี่ตอนนี้ยังพอมีอยู่มาติดต่อได้ที่โยมแลม เบอร์โทรอะไรแล้วจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามีเบอร์โทรติดอยู่ที่แต่มาไม่ตาก็โทร ส่วนมากจะมาช่วงแปดครึ่งถึงตีเก้าหัวเช้าตรงนั้น เนี่ยเดี๋ยวก็ ตีห้าวันเย็นกลับบ้านมาทุกวัน ทำหน้าที่ ช่วยเหลืองานวัด โฮโยมารีอารีบ้านปากครองกับพี่น้องเจ้าวัดพี่น้องปอตันพรหม คุณโยมารุ่นพลิกเทพนี่อยู่นาลึกอยู่เข้าทองข้างวัดหน้าวัดเข้าทองตรงนั้น โยมนิชาพร ปันตริศ มาทำบุญวันเกิดวันก่อนที่วัดบ้านสวน บ้านโยมนิชาพรก็อยู่ แถวเข้าดินตรงนู้น โยมแคทสุการดาพริกเทพนี่ก็อยู่หัวนอนวัด ลูกเศร้าคุณตาวิน คุณตาวิน คุณตาวินนี่ก็ทำประโยชน์ให้กับวัดบ้านสวนในมาก และก็ที่สำคัญคือพระครูกันตยาพรนี่ท่านก็ ช่วย การเดินทางมาด้วยนะก็ทุกท่านมีบุญคุณมีความดีรวมกัน ก็ต้องก็ ขอบคุณและอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งคิดว่าวันนี้กำกำคงจะ ได้กลับวัดบ้านสวนเดินทางจากกรุงเทพ ขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองไปลงที่ที่นคร นะต้องลงที่นครเลยนะทุกท่านเพราะว่า ปัตตานีเรานี่ยังสร้างไม่เสร็จที เจ้งว่าก็เล่เล่ทีไว้แล้ว สร้างสนามบินนี่ แถว ตรงนู้นไหมกลาง กลางลี่ลำปั๊มไหมหรือตรงไหน ตอนแรกว่าจะมาสร้างที่บ้านหนังตุงนี่ หรือว่ากลางมอตักสิ้นป่ายอมตรงนั้น ก็ สำรวจพื้นที่ ตัดสินใจไปตัดสินใจมาก็ได้ไปได้ที่นู่น แถวแถวกลางลำปั๊ม นะหรือว่าแถวแถวปากยูนตรงนู้นนะก็ไม่ปลื้อ แต่ว่าได้มันก็ถือว่าสร้างความเจริญให้กับจังหวัด แต่ยังไม่มีที่ตอนนี้ก็เลยไปขึ้นเครื่องที่จังหวัดใกล้เคียง บางท่านคนปัตลุงเราก็ไปขึ้นที่ตรังมั่งที่หาดใหญ่มั่งที่นครมั่งตามความสะดวกตามโอกาสกัน เอาทีนี้มาพูดถึงเรื่องรางวัลที่อาตมา มารับที่กรุงเทพมั่ง คือเสาเสมาธรรมจักรนี่เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ ที่เป็น แทนเครื่องหมายของการทำประโยชน์กับพระศาสนาเพราะว่าศาสนาพุทธนี่ มี ธรรมจักรเป็นเป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ และธรรมจักรนี่ยังเป็นเครื่องหมายเป็นธงชาติของประเทศอินเดียด้วย เพราะว่า พระพุทธศาสนานี่ถือกำเนิด ที่ประเทศอินเดีย พระพุทธเจ้านี่เป็นคนอินเดีย จึงมีความหมาย แล้วประเทศไทยเราก็นำมาประยุกต์ โดยเฉพาะธรรมจักรนี่จะคู่กับธงชาติ ถ้าญาติโยมเห็นวันสำคัญในทางศาสนานี่ ธรรมจักรส่วนมากก็จะปักคู่กับธงชาติ นะ เป็นเครื่องหมายที่รู้ว่าประวัติศาสตร์นี้ มีมาผันปรือ ทำให้เราอนุชนคนรุ่นหลังนี้ไม่ลืมบุญคุณของบรรพบุรุษ ที่รวมกันกอบกู้เอกราชสร้างชาติสร้างเป็นสร้างแผ่นดินให้เราได้อยู่อาศัย แล้วก็มีศาสนาที่ดี ให้เรามีความสุขความร่มเย็น อยู่อย่างสามัคคีมีความสุข ก็คือพระพุทธศาสนา ส่วน ธงนี้รัชกาลที่หกท่านก็เคยได้ประพันธ์ เป็นบทประพันธ์ว่า แต่ว่าสีนี่คือสีขาว สีขาวหมายถึงพระรัตนตรัยนะ เพราะว่ามีความบริสุทธิ์ เรียกว่าสีสวัสดิ์บริสุทธิ์ สีแดงก็คือโลหิตหรือเลือด ของ โบราณชนคนโบราณที่เขารวมสร้าง ชาติสร้างแผ่นดินขึ้นมารักษาแผ่นดินปกป้องเอกราชเอาไว้ บางครั้งก็เสียเลือดเสียเนื้อ สีแดงก็คือสีสีของโลหิต เพื่อรักชาติศาสนา สีน้ำเงินคือสีโสภาเป็นสีของพระราชาหรือมหากษัตริย์ เนี่ย เรียกว่าสามสีของ ธงไตรรงค์เรา ใช้กันมายาวนาน ส่วนธรรมจักรนี่ ธรรมจักรเป็นการหมุนไปก้องกงล้อแห่งธรรมะ เราจะเห็นได้ว่าพระพุทธศาสนานี่มีความเจริญรุ่งเรืองผ่านกาลเวลามานับพันปีแล้ว จนสืบเนื่องมาถึงประเทศไทยเรา เป็นที่ยอมรับนับถือว่า เป็นศาสนาประจำชาติของเรานะ ศาสนาพุทธนี่ มี ความหมาย แล้วก็มีการสมโภชอยู่บ่อยๆในคราว ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนั้นยิ่งใหญ่เลย สมัยนู้นแหละรัฐบาลของ จอมพลป.พิบูลสงคราม ก็จะล่องกันที่กรุงเทพเหมือน แต่ตอนนี้นั้น ถ้าว่าพูดถึงสถานที่ที่เหมาะแก่การ จัดงานยิ่งใหญ่ในทางพระพุทธศาสนาก็คือที่นครปฐมนะพุทธมณฑลนะพื้นที่กว้างขวางมาก ถ้าจำไม่ผิดนี่ไม่น้อยว่า สองพันห้าร้อย ไร่ตรงนั้น พื้นที่ที่จะสามารถจัดงานได้ ย้อนหลังไปถิ่นกำเนิดของธรรมจักรก็คืออินเดียอย่างที่กล่าวแล้ว อีกอย่างหนึ่งนี่ที่ท่านผู้ฟังจะเห็นก็คือมีสัตว์ ประเภท ประเภทหนึ่ง อะไรท่านผู้ฟังว่าที่อยู่คู่กับธรรมจักร เรานึกเลย เวลาเราไปวัดนี่เราจะเห็น นึกออกไหมท่านผู้ฟังเจ้าเจ้าปะนี่ <laughs> กวาง กวางจะมอบคู่กันกับธรรมจักร และวิธีที่ว่ามีกวางอ่ะ เพราะว่าในครั้งพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นจุดเริ่มต้นกำเนิดของการเผยแพร่พระศาสนา ประกาศตรัสพระธรรมเทศนา เป็นส่วน ส่วนกวางเลยมีกวางมีสัตว์มาก อิสิปตนมฤคทายวันเป็นเขตที่ให้อภัยแก่เนื้อ ให้อภัยแก่สัตว์ก็เลยมีกวางมาก จึงโยโคกันมา นั่นเอง ทรงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า มี พระ โกณฑัญญะ วัปปะพระภัททิยะพระมหานามะและพระอัสสชิตรงนั้นนี่ นั่นเป็นสถานที่แรกเลย จึงเป็นการกำเนิด พระพุทธศาสนา ก็คือมุ่นรอธรรมจักรไป มุ่นรอธรรมจักรไป เป็นไปโดยสวัสดิภาพเลย รอนี่ มุ่นไปโดยสวัสดิภาพ แล้วนักปราชญ์ทางศาสนานี่ก็เลยถือว่ามีความสำคัญนะธรรมจักรนี่ ก็มีการจะเริ่มจะล่องมาเรื่อยๆในโอกาสสำคัญอย่างที่กล่าวแล้วตอนต้น นะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะ รู้ในเรื่องส่วน ที่เป็น หลักฐานตรงนี้เอาไว้ด้วยนะทุกท่านเราจะได้ภาคภูมิใจนะ ก็ท่านนี้ได้มีความภาคภูมิใจ เพราะว่าประเทศไทยเรานี่มีความเจริญทางศาสนามายาวนานแล้ว นะ ทุกยุคทุกสมัยเลย ส่วนถ้าเราไปประเทศอินเดีย สัตว์อีกอย่างที่อยู่คู่กับธรรมจักร เป็นสัตว์ที่มีความ แข็งแรง มีความอาจหาญมีความกล้าหาญ ก็คือ ราชสีห์หรือสิงโต เหตุที่ว่ามีราชสีห์หรือสิงโตยืนผงาดอยู่สี่ทิศแล้วก็มีล้อธรรมจักรหมุนอยู่ ก็หมายความว่า พระราชานี่ ท่านปกป้องพระศาสนา รักษาพระศาสนาเอาไว้ พระราชาองค์ที่เป็นผู้ กำเนิดสัญลักษณ์นี้ก็คือพระเจ้าอโศกอโศกมหาราช นะ ท่านก็เลยสร้าง สร้างสิ่งนี้เป็นตัวแทนของนักรบ ที่ปกป้องพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะทุกวันนี้ท่านผู้ฟังนะ ศาสนาเราได้มี ความเสื่อมโทรม มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นมา แต่ก็ให้ท่านทั้งหลายนี่อย่าไป เรียกว่าอย่าไปเสียกำลังใจ นะเพราะว่าพระคุณเจ้าที่ดีๆวัดวาอารามที่ดีๆ ยังมีมาก ส่วนผู้ที่ทำเสียหาย หรือว่าภัยภายนอกจากจากศาสนาอื่นนี่มันเป็นเพียงเล็กน้อย พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้นะว่าศาสนาพุทธนี่ใครทำลายไม่ได้นะ ศาสนาอื่นทำลายไม่ได้นี่เลยแต่สองพันกว่าปีแล้วสมัยก่อนโกเป้าโกกา ศาสนาพุทธก็ยังอยู่ได้ นะ มีการเบียดเบียนมาตลอด แล้วไม่ใช่ว่าลัทธิเดียวละนะที่มารังแกพระพุทธศาสนานี่หลายลัทธิ มีมาตั้งแต่ยุคพระพุทธเจ้าแล้วมีมาเรื่อยๆในอนาคตก็จะมีแล้ว ปัจจุบันนี้เราก็เห็นอยู่ว่ามี แต่ถึงกระนั้น ไม่ว่าจะมาจากทิศทางไหนก็ตาม พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีใครทำลายได้นอกจากว่าพุทธบริษัททำลายเองอ่า เพราะเราไม่รักษาเอาไว้เอง ศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าว่าปฏิบัติดีปฏิบัติจริง แล้วก้าวถึงนี่ประเสริฐมากเป็นศาสนาที่วิเศษที่สุดเลย นะโยมลองพิสูจน์เอาเองก็ได้ ไม่ต้องกว้างแต่อาตมา คุยให้ฟังแต่ว่าโยมก็เห็นอยู่แล้วว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราปฏิบัติตามในข้อที่พระองค์จำแนกแยกๆไว้มันจะเห็นผลชัดเจนเลย บุญบาปสุขทุกข์ความเสื่อมความเจริญนี่ มันก็ปรากฏประจักษ์หลักฐานให้เราเห็นโดยตนเองแล้ว พิสูจน์โดยตนเองแล้วปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ วิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน อันนี้ที่ก็ว่าไว้ เพราะฉะนั้นก็ให้เรามีความ มั่นคงในพระรัตนตรัย ไม่ว่าจะมี เรื่องลบๆเรื่องเสียหายก็อย่าไปสนใจขอให้เราสนใจในเรื่องที่ดี ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำความดีต่อไป ด้วยความ มั่นคงไม่หวั่นไหว แล้วก็ช่วยปกป้อง ถ้ามี บารมีดีใครที่มีบารมีสามารถที่จะปกป้องศาสนาได้ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปอยู่แนวหน้าก็ช่วยสนับสนุน อยู่แนวหลังก็ยังดีอยู่ข้างๆก็ยังดีเป็นกำลังใจกันอย่างดี <laughs> นะไม่ทุ่มไม่ทิ้ง อันนี้เรียกว่า สัญลักษณ์ ราชสีห์ยืนประงาดอยู่สี่ทิศ แล้วก็ รูปสัญลักษณ์ของธรรมจักรนี่ บางล้อก็มียี่สิบสี่กง ถ้าเป็นล้อรถก็เหมือนก็เรียกว่าแม็ก <laughs> แม็กรถบางทีมียี่สิบสี่การมั่งแปดการมั่งสิบหกการมั่งสามสิบเจ็ดการมั่ง มันมีผลมีมันมีความหมายเลยที่เขาทำไว้ท่านกวาง ความหมาย ความหมายก็หมายความว่าเรือ คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมี หลายอย่าง มีหมวดสี่มั่งหมวดแปดมั่งสิบหกมั่งสามสิบเจ็ดมั่ง อย่างเช่นอะไร สี่ก็คือ อริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ว่าทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค นี่เรียกว่าอริยสัจสี่ ส่วนแปด ถ้าว่ามี แปดกงหรือว่ามีสี่แปดสี่ของธรรมจักร หมายถึงมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปด หรือว่าจะแยกเป็นอีกอย่างก็คือผลของการปฏิบัติธรรม มรรคสี่ผลสี่ นี่แปดเหมือนกัน อ่าสิบหก ถ้าว่ามี กงหรือว่ามีการสิบหกการสิบหกสี่ หมายถึงวิปัสสนากรรมฐาน ยี่สิบสี่นี่หมายถึงปัจจัยการ อันนี้ยากแล้วแต่ว่าญาติโยมไม่ไม่ค่อยได้ฟังธรรมแต่ไหน เป็นธรรมะชั้นลึกชั้นละเอียดแล้วปัจจัยการหมายถึง กฎอิทัปปัจจยตา ที่พระสวดว่า อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณังปัจจยานามรูปังนามรูปังปัจจยาสลายตนังเนี่ยยาวไป อ่าสิบสองคูณ คูณสองอ่า เป็นยี่สิบสี่ นะหมายความว่าคำว่าคูณนี่หมายถึงว่าฝ่ายอนุโลม หรือฝ่ายปฏิโลม อนุโลมก็เหมือนกับนาฬิกาท่านว่าเลขเข้มตอนนี้ก็ได้ อ่าเข้มเข้มวินาที หมุนติ๊ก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 ไปไปเรื่อยนี่เรียกอนุโลม ปฏิโลมก็คือหมุนย้อนกลับไปนั่นเอง เนี่ยรวมเป็น ยี่สิบสี่ก็ได้ ส่วน สามสิบเจ็ดกง สามสิบเจ็ดการ หมายถึงโพธิปักขิยธรรม โพธิปักขิยธรรมนี่หมายถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ โพธิปักขิยธรรมมัน ก็เคย อธิบายไปแล้วในในคราวก่อน นะ เอาละท่านผู้ฟัง เรียกวันพระที่แล้วนี่ตรงกับวันมาฆบูชา วันมาฆบูชานี่เป็น วันของพระอรหันต์ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระสุดท้ายของเดือนนี้ก็นำมา พูดต่อในเรื่องของพระอรหันต์ อาจจะไม่หมดหรอกเพราะว่ามี หลายองค์หลายฐาน พระที่ได้พูดไปถึงพระปินโทละภารทวาชะ ผู้บรรลือสีหนาทเหาะขึ้นไปปลดบาทไม้ วันนี้ก็เริ่มโดยพระ ปุณณมันตานีบุตร พระปุณณมันตานีบุตรนี้ เป็นนักเทศน์เป็นพระธรรมกถึกที่สำคัญ นะ ตัวท่านอาจจะไม่มีบทบาทโด่งดังมากมาย เหมือนกับยุคสมัยนี้ ครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์บางท่านก็ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย แต่บางครั้งนี่ลูกศิษย์ของท่านประสบความสำเร็จในการเผยแพร่พระศาสนา คือทำหน้าที่และคนรู้จักกว้างขวางเป็นประโยชน์กับสังคม เนี่ยพระปุณณมันตานีบุตรเหมือนกัน ตันเก่งนะ เทศเก่งเพราะว่าพระพุทธเจ้ายกย่องหรือว่าเป็นเอตทัคคะด้านธรรมกถึกคือการเทศ แต่ว่าลูกศิษย์ของตานี่ที่บอกว่ามีคนรู้จักมากในครั้งนั้น ก็คือพระอานนท์ พระอานนท์นี่เป็นสาวกองค์สำคัญ มีความรู้ความสามารถทำหน้าที่หลายๆอย่างหลายๆด้าน มีสติเป็นพหูสูตเป็นมีปฏิภาณ กตัญญูกตเวที หลายๆหลายๆประการคุณสมบัติของพระอานนท์นี่ เป็นที่รักเป็นที่รักไม่ใช่ที่รัก <laughs> เป็นที่รักที่เลื่อมใส ไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ท่านนี้ มีวาจากริยามารยาทเรียบร้อยท่านเป็นลูกศิษย์ของพระ ปุณณมันตานีบุตร ต่อไป พระมหากัจจายนะ มหากัจจายนะก็คือ เป็นพระที่มีรูปร่างอ้วนๆนะ แต่ไม่ใช่ว่าอ้วนหนาเปือนแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นยอดด้านรูปร่างอ้วนไม่ใช่นะ <laughs> ไม่มีนะเอตตะกะในทางอ้วนผอมไม่มี <laughs> แต่ว่าท่านนี้ คือเป็นผู้ที่มีความสามารถ ในการ อธิบาย กล่าวธรรมโดยย่อ ให้พิสดาร หรือบางครั้งในทางตรงข้ามก็ได้ ทำพิสดารนี่ท่านสามารถสรุปย่อได้ เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่เก่งมากเป็นพระที่เก่งมาก พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าเป็นเอตทัคคะ ด้านที่กล่าวอรรถกล่าวธรรม โดยย่อให้พิสดารได้ เหมือนก็บอกรหัสก็บอกโค้ด บอกปริศนามาเป็นอะไร ท่านสามารถแก้ได้ทำได้ พระมหากัจจายนะ ต่อไปพระสุภูติ พระภูสุตินี่เป็นผู้ที่มีกิเลสน้อยเป็นทักขิไณยบุคคล ทักขิไณยบุคคลคือพระรูปนี้ญาติโยมทำบุญแล้วได้บุญมาก เป็นเนื้อนาบุญของญาติโยม เป็นพระที่ประเสริฐพระที่ดี พระเรวตะกถิระวนิยะ นี่ชอบอยู่ป่าอยู่ป่าเป็นวัด อยู่ป่าเป็นประจำ ยินดีในฌาน พระกังขาเรวตะนี่อีกคน ยินดีในฌาน พระโสนโกลิวิสะ ผู้ปรารภความเพียร คือขยัน เดินจงกรมจนเท้าแตกขยันขยันมาก พระ โสนกุติกันนะ ผู้มีเสียงหรือถ้อยคำไพเราะ พูดดีพูดน่าฟังเสียงเพราะ แล้วก็เวลาหมดเวลาท่านฟังปิดท้ายโดยพระศิวลีนะ พระศิวลี ถ้าจำไม่ผิดเคยนำมาบรรยายแล้วพระศิวลีก็ เป็นพระที่มีโชคลาภมาก ญาติโยมส่วนมากถ้า อยากได้โชคอยากได้ลาภก็ไปก็จากพระศิวลีนะ ตามวัดว่าอารามต่างๆจะมีนะ พระองค์ที่ อ่า ก็เรียกว่า สะพายบาตรสะพายร่ม ถือกาน้ำร้อนนะ นั่นที่เราเห็นนะนั่นคือพระศิวลี ท่านเป็นผู้ที่ว่า มีโชคลาภมากนะ เอาละวันนี้ก็ มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วก็ต้อง ก็ อนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังเป็นอย่างยิ่งนะ สุดท้ายนี้ เนื่องนัดคุณพระศรีรัตนตรัยก็ให้ท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ก็สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จ ทุกคนทุกท่านพบกันใหม่อีกครั้งวันพระหน้า
พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน
เจริญพร
เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้